บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดง ชลายตนะวิภังคสูตร พระสูตรที่ ยกแสดง การจำแนก อายตนะหก ต่อ พระพุทธเจ้า ได้ตรัส บทอุเทศ คือบทกระทู้ แห่งพระสูตรนี้ จำแนกออก เป็น หมวดละหก ตั้งต้นแต่ อายตนะ ภายในหก อายตนะ ภายนอกหก หมู่หมวด แห่งวิญญาณหก หมู่หมวด แห่งผัสสะหก มโนปวิจาร การ เที่ยว คิดนึกไป ของใจ 18ก็คือ ในอายตนะภายนอก ที่ เป็นที่ตั้ง ของโสมนัส ยินดี6โทมนัสยินร้าย6อุเบกขา6 6 3ก็เป็น18และสัตตบท การดำเนินไป ของสัตวโลก36โดยยกเอา โสมนัส ยินดีโทมนัสยินร้ายและอุเบกขา ขึ้นเป็นที่ตั้ง เป็นไป ในอายตนะ ภายนอกทั้งหกนั้น โดยจำแนกออก เป็น เคหสิตะโสมนัส6เนคขมมสิตะโสมนัส6เคหสิตะโทมนัส6เนคขมมสิตะโทมนัส6เคหสิตะอุเบกขา6เนคขมมสิตะอุเบกขา6ซึ่ง สัตตบท การดำเนินไปของสัตวโลกทางจิตใจนี้ ก็เทียบได้กับขั้นเวทนา ผสมกับ กิเลส คือเวทนาก็ปรุงจิต สุขเวทนาก็ปรุงจิต ให้โสมนัส ทุกขเวทนาก็ปรุงจิต ให้โทมนัส และอุเบกขาเวทนาก็ปรุงจิต ให้ สยบติดอยู่ หรือไม่รู้ จึงเป็นการดำเนินไป แห่งจิตของสัตวโลก โดยธรรมดา คือความดำเนินไป แห่งจิตของสัตวโลก ก็ย่อมเป็นดังนี้ แต่ว่า ก็มีเจือ การปฏิบัติ ทางปัญญา อยู่ด้วย ในข้อที่เกี่ยวกับอุเบกขา กล่าวคือ เนกขัมมสิตะ โสมนัส ก็เกี่ยวแก่ ความรู้ความเห็น ในอนิจจตาความไม่เที่ยง แม้ เนกขัมมสิตะโทมนัส ก็เช่นเดียวกัน เนกขัมมสิตะ อุเบกขาก็เช่นเดียวกัน แต่ว่า ก็เจอ ปัญญา ในอนิจจตา ใน ขั้น ไม่สูงมาก หรือในขั้นปฏิบัติ ของบุคคล ผู้ได้ความรู้ความเห็น จากการปฏิบัติในเบื้องต้น ก็ได้ เนกขัมมสิตะโสมนัส ได้ และเมื่อเจือด้วย ความคิดจะได้ อย่างยอดเยี่ยม ที่เรียกว่าอนุตตริยวิโมกข์ และเมื่อไม่ได้ ก็โทมนัส ก็เป็นเนคขมสิตะโทมนัส แต่ผู้ปฏิบัติ ได้ความรู้ความเห็น ในนิจตาดังกล่าว ก็อาจได้อุเบกขา อันเป็นฉลังอุเบกขา อุเบกขาในอารมณ์ทั้งหลาย คือในอารมณ์ อันใดแก่รูป อันใดแก่เสียง อันใดแก่กลิ่นอันใดแก่รส อันใดแก่โผฏฐัพพะ และอันใดแก่ธรรมะคือเรื่องราว เพราะฉะนั้น จึงยังจัดอยู่ในขั้น การได้การถึงของสามัญชน ครั้นพระพุทธเจ้า ได้ตรัส สัตตบทคือทางดำเนินของสัตวโลก รวมเป็น36ข้อนี้แล้ว จึงได้ตรัสต่อไป ถึงว่า จะอาศัยอะไรละอะไร เป็นทางปฏิบัติ คือ เมื่อได้ตรัสจำแนก สัตตบท ทางดำเนินไปของสัตวโลกแห่งจิตใจ อันเกี่ยวกับเวทนา และเกี่ยวกับเวทนาที่ปรุงจิต ให้โสมนัสให้โทมนัสและให้อุเบกขา แล้ว จึงได้ตรัสสอนวิธีปฏิบัติ คือถึงวิธีปฏิบัติ ว่าจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะละ การที่ เวทนาปรุงจิต ให้เป็นดังนี้ได้ จึงเรียกว่า ตรัสสอนให้ปฏิบัติทางสติปัฏฐานนี่แหละ อันเกี่ยวกับข้อเวทนาและข้อที่เกี่ยวกับจิต และสัมปยุตคือประกอบกับธรรมะในจิตด้วย โดยที่ตรัส ชี้ให้ ปฏิบัติ ด้วยวิธีอาศัย ข้อหนึ่งละข้อหนึ่งไปโดยลำดับ ตั้งต้นแต่ ตรัสให้ อาศัย เนกขัมมสิตะโสมนัส ละ เคหสิตะโสมนัส คือเหตุเคหสิตะโสมนัส ความยินดี ที่อาศัยเรือน ก็คืออาศัยกามคุณ ทั้งห้า รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ อัน ประกอบด้วยโลกามิตร เครื่องหล่อของโลก เมื่อ จิตใจนี้ ได้มองดู ถึง กามคุณเหล่านี้ ที่กำลังได้ หรือแม้ที่เคยได้มาแล้ว ก็เกิดโสมนัสคือความยินดี คือว่า ได้สุขเวทนา ความสุขใจ เป็นสุขเวทนา สุขเวทนานี้ก็ปรุงจิตนี้ให้ยินดี เป็นโสมนัส ก็เป็น เคหสิตะโสมนัส เมื่อเป็นเคหโสติตะโสมนัสขึ้นดังนี้ ก็ตรัสสอนให้ ปฏิบัติโดยวิธีพิจารณา ว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แม้ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจเหล่านี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา จึงเป็นทุกข์คือเป็นสิ่งที่ตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ให้พิจารณาดังนี้ และเมื่อพิจารณาไปจนเห็นได้ เห็นอนิจจตาคือความไม่เที่ยงได้ ก็ ย่อมจะได้โสมนัสขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง คือโสมนัส อันเป็นความสุข ใจ เพราะปัญญาที่เห็นจริง ในอนิจจตา ใจก็เบิกบานขึ้น เพราะเห็นจริงในอนิจจตา ก็ ย่อมจะละ เคหสิตะโสมนัส โสมนัสที่อาศัยกาย ที่อาศัยกาม ที่เปรียบเหมือนอย่างเรือน ตามศัพท์ว่าอาศัยเรือน หมายถึงว่าอาศัยกาม เสียได้ มาเป็น ได้ เนคขมมสิตะโสมนัส โสมนัสที่อาศัยการออกจากกาม เพราะได้ปัญญา รู้เห็นอนิจจตาความไม่เที่ยง เห็นเกิดเห็นดับ ของกามทั้งหลาย เกิดโสมนัสขึ้น ด้วยปัญญาที่รู้เห็นนี้ เพราะฉะนั้น จึงตรัสให้ปฏิบัติ ให้ได้ เนคขมมสิตะโสมนัส ก็จะละ เคหสิตะโสมนัสได้ ดังนี้เป็นประการที่หนึ่ง ต่อจากนั้น ก็ตรัสสอนให้อาศัย เนคขมมสิตะโทมนัส ละเคหสิตะโทมนัส คือเคหสิตะโทมนัส ความยินร้ายหรือความเสียใจ ที่เกิดขึ้น เพราะเหตุที่ ได้นึก เห็น การไม่ได้ กาม คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่รักใคร่ปรารถนาต้องการ อยู่ในปัจจุบัน หรือที่เคยไม่ได้มาแล้ว ก็เกิดเสียใจ ดังนี้เรียกว่า เป็นเคหสิตโทมนัส คือเกิดเป็นทุกขเวทนาขึ้นก่อน ในเมื่อ นึกเห็นถึงการไม่ได้ กามที่ต้องการจะได้ อยู่ในปัจจุบัน หรือที่แล้วมา ก็เป็นทุกขเวทนา ทุกขเวทนานี้ก็ปรุงจิตนี้ให้โทมนัส คือให้เสียใจ ดังนี้ ก็เป็นเคหสิตโทมนัส เมื่อ ความดำเนินไปของจิตเป็นดังนี้ ก็ให้ มาใช้วิธีปฏิบัติ ให้เกิด เนกขัมมสิตโทมนัส ได้แก่ ให้พิจารณาให้มองเห็นอนิจจตาคือความไม่เที่ยง ของ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ อยู่หรือที่ไม่ได้มาแล้ว นั่นแหละว่าทั้งหมดนั้น ก็ล้วนเป็นอนิจจคือไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ เกิดดับ เป็นทุกข์คือตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป แต่เพราะเหตุที่ ยังปฏิบัติ ให้รู้ให้เห็นไม่ได้ จึงยังไม่ประสบ อนุตตรวิมุตติ หรือวิโมกข์ คือความหลุดพ้นอย่างยอด เหมือนอย่างพระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อไม่ได้ดังนี้ จึงยังต้องเป็นทุกข์อยู่ เป็นทุกข์อยู่ เพราะเหตุที่ ยังไม่เห็นอนิจจตา จึงต้องการจะได้ และเมื่อไม่ได้ ก็ต้องเป็นทุกข์ อันเป็น เคหสิตะโทมนัสนั้น ฉะนั้น ก็เมื่อสิ่งเหล่านี้ เป็นอนิจจคือไม่เที่ยงต้องเกิดต้องดับ ไม่ตั้งอยู่คงที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ทำไมเราจึงจะต้องมาเป็นทุกข์ ในเมื่อไม่ได้สิ่งที่ไม่เที่ยงเหล่านั้น เพราะว่า ถึงแม้จะได้สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นมา สิ่งเหล่านั้นก็ต้องเกิดต้องดับ ไม่เป็นของเราอยู่ตลอดไป ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอยู่นั่นเอง พิจารณาเตือนใจตัวเองให้รู้ดังนี้ แล้วก็กลับมา ให้ใจตัวเองนี่ กระยิม เพื่อที่จะได้ อนุตตรวิโมกข์หรือวิมุตติ อย่างพระอรหันต์ทั้งหลาย จะได้พ้นทุกข์กันเสียทีหนึ่ง ดีกว่า จะไปอยากได้ ของที่ไม่เที่ยง คือกามทั้งหลาย อยากได้ อนุตตรวิมุตติวิโมกข์ หรืออยากเป็นพระอรหันต์ดีกว่า ให้ใจกลับมาอยากดังนี้ แต่ว่า ในการที่จะบรรลุ อนุตตรวิโมกข์วิมุตติ หรือที่จะเป็นพระอรหันต์นั้น หาสำเร็จได้ด้วยความอยากไม่ ต้องสำเร็จด้วยการปฏิบัติ ให้ได้ให้ถึง คือต้องให้เห็น อนิจจตาความไม่เที่ยง ทุกขตาความไม่ทุกข์อนัตตาความอนัตตา ของสังขารทั้งหลาย และปล่อยความยึดถือเสียได้ทั้งหมด คราวนี้เมื่อ คิดดังนี้แล้วก็รู้สึก ว่าตัวเองยังมีบุญน้อย ยังปฏิบัติมาน้อย ยังไปได้ไม่ถึง แต่ก็อยากจะได้อยากจะถึง แต่ก็ไม่สามารถที่จะถึงได้เพราะยังมีบุญน้อย คือยังมีวาสนาบารมีน้อย ก็เกิดความเสียใจ เพราะเหตุที่ ไม่ได้ไม่ถึง อนุตตร วิโมกข์วิมุตติ ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เสียใจขึ้นดังนี้แหละเรียกว่า เป็นเนกขัมมสิตะโทมนัส และเมื่อปฏิบัติให้เกิดความเสียใจขึ้นมาได้ดังนี้ ก็จะละ เคหสิตะ โทมนัสได้ นับว่าเป็นการปฏิบัติก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ อันเกี่ยวแก่วิธีปฏิบัติ เกี่ยวกับเวทนาที่ปรุงจิตของตน ต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจความสงบสืบต่อไป